เดี๋ยวรอ ลูกเพจเข้ามาสวัสดีค่ะสวัสดีลูกเพจอีจันค่ะ วันนี้นะคะวันพฤหัสที่13กุมภาพันธ์นะคะมาอยู่กันที่หน้างานของการซ่อมบ้าน7หลังนะคะไหนดู ทางนี้ สวัสดีลูกเพจอีจันค่ะตอนนี้นะคะก็แมงปอนะคะแล้วก็น้องๆน้องโบน้องนิกนะคะวันนี้เรามาพาลูกเพจมาดูที่หน้างานค่ะสำหรับโครงการซ่อมบ้าน7หลังให้ผู้พิการยากไร้ที่ปทุมธานีเนาะวันนี้นะคะก็มาซ่อมบ้านหลังที่4แล้วได้ดูแต่ไกลๆนะคะจะบอกว่าลูกเพจอีจันค่ะสังคมอีจันทุกๆคนนะคะที่ร่วมบุญร่วมบริจาคมานะคะวันนี้พามาให้เห็นเลยว่างานของเราคืบหน้าไปเท่าไหร่แล้ววันนี้เป็นวันที่3ของการซ่อมนะคะงานหลักๆของการซ่อมบ้านหลังนี้ก็คือ1ก็คือทำพื้นเนาะเราเอาดินเข้าปรับพื้นอันนี้คือหินคลุกต่างๆนะคะเอาดินเข้าเอาทรายเข้าแล้วนะคะลูกเพจจำน้องฝนเด็กเต็นท์ได้ไหมเด็กสาว17ปีที่ต้องนอนในเต็นท์นะคะกับบ้านหลังเก่าๆผุๆเนี่ยค่ะอันนี้คือเรารื้อออกหมดแล้วนะคะแล้วก็จะทำให้ใหม่งานหลักๆก็คือจะมีทำพื้นนะคะปรับพื้นแล้วก็กั้นห้องนอนค่ะให้คุณตากับคุณยายเนี่ยนอนข้างล่างไม่ต้องขึ้นบนบ้านละเมื่อก่อนห้องน้ำจะอยู่ข้างล่างเนาะแล้วตากับยายที่เขาแบบแก่ๆเดินยากๆอะค่ะขึ้นขึ้นลงๆตอนกลางคืนเนี่ยต้องลงมาห้องน้ำอะไรเงี้ยค่ะลำบากมากคุณยายเป็นผู้พิการทางหูต้องใช้เครื่องช่วยฟังนะคะแล้วก็วันนี้เพิ่งไปผ่าตัดตามาด้วยเพราะว่าตาเนี่ยเป็นต้อเป็นฝ้ามองไม่เห็นนะคะก็หูก็ไม่ค่อยดีตาก็ไม่ค่อยดีส่วนคุณตาเนี่ยนั่งอยู่บนบ้านตรงนู้น อยากไปหาคุณตาเหมือนกันแต่ว่า กลัวเดินเข้าไปในหน้างานแล้วอันตรายนะคะก็ได้อยู่ไกลๆเดี๋ยวค่อยหาทางไปหาคุณตาแล้วกันนะคะคุณตาก็รออยู่นะคะตาบุญช่วย อยู่ตรงนู้นนะคะคุณตาเนี่ยก็ป่วยเหมือนกันด้วยวัยที่จะ80ปีแล้วนะคะก็ ต้องบอกว่ามีโรคประจำตัวด้วยแล้วก็ตอนนี้เหลือปอดข้างเดียวเพราะว่าเป็นโรคถุงลมโป่งพองนะคะก็เวลาขึ้นลงเดินเนี่ยคุณตาสวัสดีจ้า กินข้าวหรือยังวันนี้ กินข้าวหรือยัง กินแล้ว <laughs> อยู่แวบๆไม่กล้าไม่รู้ว่าเราจะเดินเข้าไปหาตาได้ทางไหนบ้างเพราะว่าอุปกรณ์ก่อสร้างมันเต็มไปหมดเลยอ่ะลูกเพจขามาดูตรงนี้นะคะพื้นที่ด้านหลังตรงนี้นะคะเป็นงานก่อสร้างของเราเนี่ยแหละนะคะที่สังคมอีจันของเราจะซ่อมบ้านให้ใหม่ให้ผู้พิการยากไร้คุณตาคุณยายหลังนี้เป็นหลังที่4แล้วนะคะที่เราเริ่มคือเสร็จไป3หลังละผู้พิการยากไร้แต่ละคนเขาก็จะแบบมีความเป็นอยู่ที่ไม่ค่อยดีเนาะอย่างบ้านหลังนี้ก็สังกะสีผุหลังคาพังไม่มีห้องนอนไม่มีที่สำหรับคนแก่นะคะแล้วก็มี เด็กสาวด้วยเพิ่งจะ17ปีเนี่ยก็ไม่มีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองเวลาจะเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งตัวอะไรเงี้ยค่ะน้องนอนอยู่ในเต็นท์เอาเต็นท์ เต็นท์ลายพรางอ่ะกลางอยู่กลางบ้านแล้วก็นอนตรงนั้นนะคะซึ่งทางอีจันเองเนี่ยเราก็มองว่ามันไม่ปลอดภัยสำหรับเด็กสาว ไม่ว่าจะเป็นพวกห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะห้องน้ำก็มีที่กั้นแต่ว่าไม่มีหลังคาตอนที่เรามานะตอนนั้นไม่มีหลังคาแล้วสังกะสีมันก็ผุเราก็เลยมาซ่อมให้วันนี้เป็นหน้างานวันที่3แล้วนะคะเห็นว่ามีการ ทำบล็อกขึ้นโครงจะทำพื้นในตัวบ้านละแล้วก็ฝั่งเนี้ยขุดลอกคลองเรียบร้อยเพื่อที่จะฝังท่อนะคะระบายน้ำเวลาเราทำห้องน้ำให้ตาให้ยายใหม่เนี่ยนะคะก็จะมีการฝังท่อเอารถแบ็คโฮมาลงนะคะก็มาขุดทำงานกันทั้งวันเลยกำหนดการน่าจะ20วันค่ะบ้านหลังนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยดีนะคะขอบคุณสังคมอีจันทุกคนที่ร่วมบุญกันมานะคะแล้วก็ขอบคุณลูกเพจทุกๆคนนะคะที่ไม่ทิ้งผู้พิการยากไร้นะคะลูกเพจขาปะเดี๋ยวเราไปดูตรงโน้นน้องโบ โบถือไปเลย
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเขาก็กำลังทำพื้นปรับพื้น ข้างล่างนะคะเป็นชั้นหนึ่งของบ้านคุณตาคุณยายนะคะนี่ ตอนนี้เขา เริ่มปูพื้นแล้วเพื่อที่จะทำห้องนอนให้คุณตาและคุณยายข้างล่างนะคะเพื่อที่จะไม่ต้อง เดินขึ้นไปนอนข้างบนนะคะซึ่งมันอันตรายนี่บันไดมัน
งานของเราก็คือเราจะทำห้องนอนให้
ชันอยู่ ใช่
2ห้องนอนแล้วก็ทำห้องน้ำให้ใหม่แล้วก็ทำโซนครัวให้ใหม่อย่างน้อยๆก็คือตากับยายเนี่ยไม่ต้องเดินขึ้นเดินลงละเพราะว่ามันอันตรายน้องโบเล่าให้ลูกเพจฟังหน่อยว่าโครงการนี้เป็นไปเป็นมายังไง
ค่ะโครงการนี้ก็คือจะเริ่มจากมีอบตแล้วก็พี่เจ้าหน้าที่พมจนะคะช่วย ค้นหาหรือว่า สำรวจนะคะในพื้นที่ปทุมธานีนะคะว่ามีผู้ที่ต้องได้รับความช่วยเหลือ มีหลังไหนบ้าง
ต้องบอก
บ้านไหนบ้าง
ก่อนว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่อีจันเราเนี่ยตั้งใจ ที่จะซ่อมบ้านให้กับผู้พิการหรือว่าผู้ยากไร้บางคนเนี่ยทั้งพิการแล้วก็ยากไร้นะคะในตอนแรกเนี่ยเราร่วมกับเรือนจำอำเภอธัญบุรีซึ่งผู้ต้องขังในเรือนจำเนี่ยจะเป็นช่าง มาก่อสร้างให้เรานะคะแต่ว่า ในบ้านหลังนี้เนี่ยด้วยความที่ระยะทางนู่นนี่นั่นเนาะเราก็จะมีช่างที่เป็นช่างในพื้นที่นะคะก็คือพี่ช่างเปานู่นอยู่ตรงนู้นนะคะ มาร่วมกันนะคะเป็นโครงการที่เราจะช่วยเหลือผู้พิการยากไร้เนี่ยแหละน้องโบแล้วทีนี้เราก็ประสานกับพมจ.ปทุมธานีแล้วก็อบต.ต่างๆเทศบาลต่างๆในพื้นที่ว่ามีหลังไหนที่เข้าเกณฑ์ที่เราควรจะไป มอบความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้กับเขานะคะก็ได้มาทั้งหมด7หลังใน7เขตพื้นที่ที่ปทุมธานีหลังนี้ก็เป็นหลังที่4ที่เรามาสร้างให้เนาะ บรรยากาศของวันที่3จริงๆจริงๆเราไปเข้าไปใกล้กว่านี้ก็คงไม่ได้แล้วแหละอันตรายอาจจะมีพวกเศษลวดนู่นนี่นั่นนะคะแต่ว่าอัปเดตให้สังคมอีจันทุกๆคนได้ดูว่าเงินบริจาคทุกบาททุกสตางค์เงินที่ร่วมบุญกันมานะคะตอนนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างทุกอย่างเริ่มการก่อสร้างแล้วนะคะแล้วก็ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังต้องเป็นกล้องหน้าและจังหวะนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีลูกเพจทุกๆคนค่ะที่อยู่กับเรานะคะในไลฟ์สดนี้นะคะตอนนี้แมงปออยู่ที่บ้านของยายอาภัยคุณตาบุญช่วยนะคะอยู่ที่ตำบลท้ายเกาะอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีค่ะน้องโบมากับน้องโบนะน้องฝึกงานของเรานะคะก็จะเล่าให้ฟังว่านอกจากที่เราจะมาช่วย ซ่อมบ้านหลังนี้ให้มันน่าอยู่ขึ้นให้มันมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะอย่างที่บอกบ้านหลังนี้เป็นบ้านของน้องฝนเด็กเต็นท์เนี่ยแหละค่ะลูกเพจค่ะที่เราเรียกกันว่าฝนเด็กเต็นท์น่ะเนาะถ้ากลับไป search นะอีจันจะเรียกน้องว่าฝนเด็กเต็นท์เพราะน้องฝนเนี่ยเป็นเด็กม.6 อายุ17 ปีแล้วเป็นเด็กผู้หญิงด้วยแล้วตอนนี้ที่บ้านของเขาไม่มีพื้นที่สำหรับ
สำหรับน้องฝนเลยก็คือ
น้องฝนเลยคือพื้นที่ส่วนตัวของเด็กสาวอ่ะเราเป็นผู้หญิงเราเป็นเด็กสาวอย่างเงี้ยเราอยากมีพื้นที่ส่วนตัวอย่างน้อยๆไว้แต่งตัวอาบน้ำหรือว่าไว้นอนคนเดียว
ไม่มีพื้นที่ ก็คือซึ่งมันต้องเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้วก็มิดชิด
ซึ่ง ใช่ซึ่งบ้านหลังเนี้ยมันไม่ได้ปลอดภัยแล้วก็ไม่ได้มิดชิดสำหรับฝนมากขนาดนั้นไอ้ฝนมันก็ เอาเต็นท์มากางนอนเป็นพื้นที่ส่วนตัวแต่งตัวนู่นนี่นั่นมีโต๊ะเขียนหนังสือเล็กๆนะคะ
บนบ้าน คือหนึ่งห้องก็อยู่ในเต็นท์นั้นเลยหนึ่งห้องนอนอะ
คือหนึ่งห้องอ่ะอยู่ด้วยกันหมดทุกคนในบ้านตากับยายก็อยู่หนึ่งมุ้งคุณลุงก็อยู่หนึ่งมุ้งไอ้ฝนก็อยู่ที่เต็นท์
ในเต็นท์
ซึ่งทางพี่จันแล้วก็ทางอีจันของเราเนี่ยเคยมาสำรวจแล้วก็รู้สึกว่าการเป็นอยู่แบบนี้มันไม่ปลอดภัยสำหรับเด็กผู้หญิง
ใช่
นะคะกับอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณตาคุณยายเนี่ยแก่อายุกำลังจะ80ปีละห้องน้ำอยู่ชั้นล่างตอนกลางคืนอ่ะคิดภาพไม่ออกเลยว่า
ถ้าเดินลงมาก็จะอันตรายมาก
อันตรายแค่ไหนคือเดินก็ยากคุณตาเนี่ยเดินขึ้นบันไดประมาณสัก4ขั้นเนี่ยเหนื่อยแล้วเพราะว่าปอดเหลือข้างเดียวใช่ส่วนคุณยายเนี่ยตาไม่ดีแล้วก็หูไม่ดีด้วยต้องใช้เครื่องช่วยฟังเพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้มันก็เลยต้องทำต้องซ่
เหลือปอดข้างเดียว ต้องทำเลย
อมให้ตอบโจทย์ กับผู้ใช้งาน
การใช้ชีวิตของ
อย่างน้อยตายายลงมาอยู่ข้างล่างดีกว่าเราจะทำห้องให้ข้างล่างนะคะแล้วก็ฝนเนี่ยก็จะมีห้องนอนอีกห้องนึงของตัวเองที่มันมิดชิด ห้องน้ำตอนที่มาตอนนี้ห้องน้ำนั้นอะถูกรื้อไปแล้วนะคะห้องอาบน้ำตอนที่เรามาเนี่ยอยู่ตรงนู้นเนี่ยให้ดู อยู่หลังบันไดตรงนู้นนะคะตอนนี้รื้อออกไปละตอนนั้นห้องน้ำอ่ะเป็นสังกะสีกั้นข้างๆแล้วไม่มีหลังคาแล้วประตูห้องน้ำอ่ะเป็นผ้าสีแดงเป็นผ้านะ
แล้วก็รอแล้วก็
เป็น ผ้าสีแดงห้อยไว้
คลุมลงมา
สองข้างคลุมลงมาแล้วข้างบนอ่ะโล่ง
ไม่มีหลังคา
ไม่มีหลังคาโล่งเลยอยู่หลังบันไดซึ่งตอนนี้ห้องน้ำก็โดนรื้อไปแล้วนะคะห้องน้ำโล่งเป็นห้องสำหรับอาบน้ำแล้วคิดดูว่าเด็กสาว17ปีต้องอาบน้ำอย่างเงี้ยต่อให้มีสังกะสีกั้นสังกะสีก็เป็นรูเป็นสนิม
มันไม่ปลอดภัยเลยเพราะว่า
ใช่
ถ้าสมมติว่าลงมาอาบน้ำตอนกลางคืนอย่างเงี้ยก็ไม่ปลอดภัยอยู่ทั้งกลางวันก็ไม่ปลอดภัย
เออ ใช่ นะคะก็โครงการซ่อมบ้านหลังนี้นะคะก็เลยต้องเกิดขึ้นแล้วก็ซ่อมให้เร็วที่สุดซึ่งเราก็ดีลกับทางช่างไว้แล้วว่าเราจะใช้เวลาซ่อมบ้านหลังนี้ให้ตากับยายเปลี่ยนชีวิตความเป็นอยู่ของตากับยายของน้องฝนของครอบครัวนี้ใช้เวลาประมาณ20วันบ้านหลังนี้น่าจะเสร็จเรียบร้อยดีนะคะอนุโมทนาบุญกับสังคมอีจันทุกทุกคนเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณลูกเพจอีจันทุกคนเลยอีกเรื่องนึงเล่าให้ฟังเรื่องของน้องฝน น้องฝนเนี่ยตอนนี้เรียนอยู่ม.6 อีกประมาณเดือนนึงจะเรียนจบม.6 ละ วันนั้นมาถามว่าฝนเรียนจบม.6 แล้วฝนจะเรียนอะไรฝนบอกว่าหนูจะไปทำงานโรงงานค่ะหนูไม่เรียน
อืม
ก็ถามว่าทำไมถึงไม่เรียนฝนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเด็กกำพร้านะคะเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเสียไปตั้งแต่เด็กแล้วก็คุณแม่เนี่ยก็แยกไปอยู่อีกบ้านหนึ่งแล้วคุณตาคุณปู่กับคุณย่าเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆนะคะปู่กับย่าก็จะมีอาชีพอะไรมากมายตอนนี้ก็แก่แล้วนะคะอย่างมากๆได้เงินผู้สูงอายุหนึ่งได้รับจ้างดัดเหล็กเนี่ยกิโลละ3 บาท เหล็กเส้นนะคะเหล็กม้วนๆอ่ะมันจะมาเป็นม้วนใช่ไหมคุณตาต้องเอามายืดให้มันตรงก่อนเอามายืดให้มันตรงก่อนแล้วก็มาตัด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 เสร็จแล้วเอาไปดัดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม ทุกกระบวนการเนี้ยคุณตาทำได้1 กิโลอ่ะจะได้เงิน3 บาท นี่คือรายได้ของครอบครัวที่มีอยู่
ประทังชีวิต
ใช่เพราะฉะนั้นฝนก็เลยบอกว่าหนูไม่เรียนพี่หนูไม่มีตังเรียน
อืม
หนูไม่ได้วางแผนมาก่อนเลยว่าหนูอยากเรียนอะไรหนูไม่เคยคิดว่าชีวิตหนูจะต้องเรียนต่อ เพราะว่าหมดแค่นี้จริงๆ
เขาอยากทำงานเพื่อหาเงินมาดูแลคุณปู่คุณย่าก็คือคุณตาช่วยแล้วก็คุณยายไผ่เนี่ยแหละเพราะว่า
อืม ใช่ ใช่
ท่านก็อายุเยอะแล้วแล้วก็ด้วยความที่สุขภาพก็ค่อยๆเขาเรียกอะไร
ก็
ค่อยๆ
ไม้ใกล้ฝั่งอะค่ะนับถอยหลังทุกวันทุกวันต้องพูดกันตรงๆอะเนาะก็เป็นไม้ใกล้ฝั่งเข้าไปทุกทีแล้วฝนก็เป็นเด็กที่กำลังเป็นสาวพอเข้าสู่วัยเรียนอย่างเงี้ยวันนั้นมีพี่จันมีแมงปอเนี่ยแหละมาเองนะคะแล้วก็มีทีมอีจันของเรามาหาแล้วก็มาถามว่าอุ้ยฝนตอนนี้อยู่ม.6
ใช่
ใช่ไหมแล้วฝนจะเรียนอะไรฝนบอกหนูไม่รู้หนูไม่ได้คิดจะเรียนพอเราถามแล้วน้องวางแผนการเรียนการสอบไว้ว่ายังไงเชื่อไหมคะว่าฝนไม่มีแผนอะไรในชีวิตเลยเพราะว่า เขาไม่เคยคิดว่าเขาจะได้เรียนอ่ะเขาก็เลยไม่ได้เตรียมตัวเขาไม่ได้วางแผนเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่า หนูอยากเป็นอะไร
เขาจะต่ออะไร
เออ
คือเขาคิดไว้แล้วว่าเขาจะต้องทำงานแน่ๆ
ตอบ ถ้าอย่างเราเนี่ยอย่างเทอม2เนี่ย
เขาก็จะคิดแล้ว
ก็เริ่มคิดวางแผนแล้วใช่ไหมตอนน้องเข้าเรียน
ว่า ใช่ถ้าตอนประมาณม.6 เทอม1เทอม2เนี่ยคือต้องรู้แล้วว่าเราจะเรียนต่ออะไรม.อะไรยื่นอะไรบ้าง
คือต้องบอกว่าอย่างฝนเองฝนก็ไม่ผิดที่ฝนจะไม่ได้คิดไว้เพราะเขาก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะมีโอกาสได้เรียนแต่สังคมอีจันทุกคนค่ะวันนี้ขออนุญาตแจ้งข่าวกับทุกคนเลยว่าเรานะคะจะสนับสนุนทุนการศึกษาให้ฝนได้เรียนจบปริญญาตรีเพราะว่าฝนเนี่ยมีความฝันว่าหนูอยากเรียนแล้วหนูอยากจะไปทำงานดีๆอย่างน้อยๆเนี่ยมีอาชีพได้สอบราชการหรือได้ทำอะไรที่มีงานมั่นคงอะค่ะเขาอยากให้ปู่กับย่าเขาสบาย
ไม่ผิดที่
เขาอยากเรียนแต่เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าเขาจะได้เรียนสังคมอีจันข่าววันนี้ขออนุญาตแจ้งไว้เลยนะคะว่าเดี๋ยวเราจะสนับสนุนเด็กคนนี้ให้ไปถึงฝั่งฝันนะคะจะพาน้องฝนเนี่ยเรียนให้จบให้ได้แล้วก็ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าเดี๋ยวสักประมาณต้นเดือนก็จะเริ่มสอบเข้ามหาลัยแล้วนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ฝนขอสังคมอีจันทุกๆคนนะคะช่วยกันส่งเด็กคนนี้ให้ถึงฝั่งฝันอย่างน้อยมันไม่ได้ส่งให้แค่เด็กคนหนึ่งได้มีชีวิตที่ดีขึ้นแต่มันทำให้ครอบครัวของเขาเวลาย้อนกลับมาเขากลับมาดูแลครอบครัวได้ปู่กับย่ากับคุณลุงของเขาเขาดูแลได้นะคะ
รวมถึงดูแลตัวเองด้วยในภายภาคหน้า
ก็
ค่ะ
พลังบุญเหล่านี้นะคะต้องขอบคุณสังคมอีจันทุกคนจริงๆวันนี้มาเล่าให้ฟังถึงเรื่องฝนคือตัวฝนเนี่ยไม่อยู่บ้านหรอกเพราะว่าไปโรงพยาบาลใช่
รับคุณยายที่โรงพยาบาล
คุณยายเนี่ยอย่างที่บอกค่ะคุณยายหูไม่ค่อยดีใช้เครื่องช่วยฟังใช่ไหมแล้วตาเนี่ยฝ้าฟางตอนนี้ไปผ่าตัด ไปนอนโรงพยาบาล2 คืนแล้ววันนี้ก็กำลังจะออกน้องฝนเนี่ยก็เลยไปรับยายที่โรงพยาบาลค่ะเราก็มาที่บ้านนะคะอ่ะให้ดูหน้างานตอนนี้เป็นยังไงบ้างน้องโบ
หน้างานตอนนี้นะคะรถแมคโครนะคะกำลังขุด ท่อซึ่งจะฝังท่อตรงนั้นนะคะที่เขาขุดก็คือเราจะฝังท่อเพราะว่าเราจะทำห้องน้ำตรงนี้นะคะก็จะอยู่ใกล้ๆกับห้องคุณตาคุณยายที่จะอยู่ข้างล่างนะคะเวลาเดินเข้าห้องน้ำเนี่ยจะได้สะดวกซึ่งกลางคืนนะคะ ปวดท้องหรือว่าปวดฉี่อย่างเงี้ยก็เดินเข้าได้เลยสะดวกไม่ต้องเดินลงบันไดขึ้นบันไดดึกๆนะคะ ตอนนี้เขาก็กำลัง ตอนนี้เอาหินมากองตรงหน้าบ้านแล้วเพื่อที่จะปรับพื้นให้ดีขึ้นนะคะ คุณตาก็ น่าจะเข้าไปในบ้านแล้วนะคะ นี่ ส่วนข้างล่างนี้เขาก็ปูพื้นให้สูงขึ้นนะคะเพื่อเวลาที่ฝนตกเนี่ยน้ำจะได้ไม่เอ่อท่วมนะคะเพราะว่าตรงนี้ก็ ถ้าเกิดฝนตกหนักๆเนี่ยอาจจะเอ่อล้นขึ้นมาบนบ้านได้ถ้าเกิดพื้นไม่สูงพอนะคะ เราก็ ปรับแล้วส่วนหลังบ้านก็ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เขารื้อออกมานะคะ นี่ ตอนนี้พี่ช่างนะคะกำลัง ทำการขุด เพื่อที่จะฝังท่อนะคะ อันนี้เป็นตัวบ้านที่เป็นชั้นบนนะคะซึ่งคุณตาคุณยายแล้วก็น้องฝนเนี่ยนอนอยู่ในบ้านหลังนี้นะคะแล้วน้องฝนที่ส่วนตัวของน้องฝน ก็คือเป็นห้องหนึ่งห้องของเด็กสาวเลย อยู่ที่บ้านนะคะ ตอนนี้เขาก็ปรับพื้นที่แล้ว งานก่อสร้างนะคะจะคิดว่าน่าจะเสร็จสิ้นภายใน 20 วัน ประมาณนี้นะคะ ซึ่ง ตอนนี้ก็เริ่มไปได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ก็จะมี พี่ๆช่างนอกจากเขาจะมาทำให้เขาก็ช่วยด้วยทำงานด้วยความ อยากช่วยอยากทำให้ครอบครัวนี้นะคะมีสภาพการเป็นอยู่ที่ดีเขาก็มาช่วยด้วยใจที่ อยากทำบุญด้วยค่ะ เขาก็เต็มที่กันมากๆเลย เรา น่าจะเข้าไปใกล้ตรงที่เขากำลังก่อสร้างไม่ได้นะคะเพราะว่าตอนนี้ก็จะมีเศษเหล็กเศษปูนหรือว่า ตะปูนะคะที่จะอยู่ข้างล่างตรงนี้ซึ่งมันก็อันตรายมากๆเลย คุณตาก็นั่งดูอยู่ข้างบนนะคะ ตอนนี้น่าจะเข้าไปในบ้าน บ้านหลังนี้นะคะจะเป็นบ้านหลังที่4แล้วสำหรับโครงการ สร้างบ้านผู้พิการนะคะ ซึ่งเราจะมีเจ้าหน้าที่พมจ.พี่อบต.ของจังหวัดปทุมธานีนะคะสำรวจว่าบ้านหลังไหนต้องการความช่วยเหลือนะคะแล้วก็แจ้งทางสังคมอีจันมาเราก็จะเปิดรับบริจาค แล้วเงินทุกบาททุกสตางค์ของพี่ๆที่ร่วมบริจาคมานะคะเราก็ได้นำมาช่วยเหลือ ผู้ยากไร้แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะน้องฝนก็ไปรับคุณยายนะคะซึ่งคุณยายเนี่ยตอนนี้เป็นผู้พิการทางหูแล้วตอนนี้ก็สายตาฝ้าฟางแล้วนะคะก็เลยต้องผ่าตัดตาที่โรงพยาบาลวันนี้ก็น้องฝนไปรับนะคะซึ่ง นอนโรงพยาบาลได้2 คืนแล้ว คือ จะบอกว่าครอบครัวนี้นะคะ มีการเป็นอยู่ที่ค่อนข้างลำบากเพราะว่าในพื้นที่ของบ้านเนี่ยห้องน้ำ ก็ไม่มีหลังคาซึ่งมีทั้งคนแก่แล้วก็ น้องฝนที่ กำลังเป็นสาวต้องการความเป็นส่วนตัวมากๆซึ่งน้องเนี่ยไม่มีห้องนอนส่วนตัว และห้องน้ำเนี่ยก็ล้อมสังกะสีซึ่งสังกะสีก็เป็นรูอีก หลังคาก็ไม่มีนะคะมันไม่มีความปลอดภัยเลยสำหรับทั้งคุณตาและคุณยายแล้วก็น้องฝนนะคะเวลาจะอาบน้ำจะเข้าห้องน้ำก็ต้องเดินลงบันได เดินขึ้นบันไดเนี่ยอันนี้ลำบากสำหรับคุณตาคุณยายแล้วเพราะว่า คุณตาก็สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงคุณยายก็สายตาฝ้าฟางนะคะสมมุติว่าถ้ากลางคืนเนี่ยเดินลงมาจากบันได ตรงนี้นะคะ ก็อันตรายมากเพราะว่า มันมืดบวกกับทั้งก็ เป็นวัยที่ เหนื่อยง่ายนะคะเดินลงมาก็กว่าจะถึงแล้วกว่าจะเข้าห้องน้ำมันอันตรายนะคะอาจจะลื่นล้มได้ก็เลยต้องรีบทำห้องให้คุณตาคุณยายนอนข้างล่างชั้นหนึ่งนะคะให้เป็น พื้นที่ที่ใกล้ห้องน้ำเวลาเข้าออกห้องน้ำเนี่ยจะได้ สบายนะคะ ส่วนน้องฝนเราก็จะทำห้องให้เพราะว่าน้องเนี่ยอยู่ในวัยที่ต้องการความเป็นส่วนตัวต้องมีห้องส่วนตัวซึ่งเวลาเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งตัวอย่างเงี้ยก็จะต้องการพื้นที่ที่มิดชิด เวลาอาบน้ำก็ต้องมีห้องน้ำที่มิดชิดนิดนึงเพราะว่ามันจะเป็นอันตรายต่อตัวน้องนะคะ เราก็กำลังทำห้องน้ำซึ่งตอนนี้ห้องน้ำที่อันเก่าเนี่ยถูกรื้อไปแล้วนะคะเราไม่สามารถเข้าไปดูข้างในได้นะคะเพราะว่าตอนนี้พี่ๆช่างเนี่ยกำลังขุด ท่อที่จะเป็นท่อน้ำระบายออกมา จากห้องน้ำนะคะ เราจะทำห้องนอนให้2ห้องนอน นะคะในบ้านหลังนี้ ค่ะวันนี้เรามาอัปเดตการสร้างบ้านคนพิการนะคะของโครงการสังคมอีจันนะคะบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังที่4แล้วนะคะที่เรามาทำให้นะคะเป็นบ้านของคุณตาช่วยและคุณยายไพรนะคะซึ่งคุณยายไพรเนี่ยเป็นผู้พิการทางหูนะคะและตอนนี้ก็อายุเยอะมากแล้วสายตาฝ้าฟางนะคะแล้วก็คุณตาคุณยายเนี่ยมีหลานที่เป็น เด็กสาวอายุ17นะคะซึ่ง ไม่มีพื้นที่ส่วนตัวสำหรับน้องเลยนะคะน้องเนี่ย นอนเต็นท์อยู่ข้างบนนะคะ